ใช่ใช่ตอนตอนนี้จะจะเปลี่ยนเบนละจะเปลี่ยนแบบใหม่ละ
ให้พี่ทำที่นั่ง
พี่บอยทำนั่งมาแล้วเลยไปนั่งไหม
อ่าเห็นไหม สิบสตางค์ไม่ใช่สิบเซน
พี่เบนเนี่ย
สิบสตางค์ อ่ะเหรียญเขาก็เรียกเป็นเศษเหรียญ หนึ่งเหรียญกับสิบเซนต์
โอเค อุ๊บนี่เลย
เพราะว่าดูยายเหมียวโอ้แม่เหมียวดูให้เมื่อคืนไม่ไม่ขึ้นสักอัน แต่ไลฟ์สดได้ ไลฟ์สดไลฟ์สด นี่พี่ลิลิน พี่ลินปิดเทอมแล้ว พี่ลินมาอยู่กับน้องเพชรน้องพลอยแล้ว เมื่อคืนนี้เที่ยงคืนจะกลับใช่ไหม พอพี่ลินกลับน้องหลับเลย คนนี้กินนมอยู่
จะทำน้
คนนี้กินนม ขึ้นดีๆลูกขึ้นดีๆนั่งขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆหนูกินมามัมก่อน เพิ่งไปเพิ่งมาถึงบ้านค่ะ หนูพา น้องเพชรน้องพลอยพา คุณพ่อกับคุณแม่ ไป สารคามมาค่ะ ไป ดูไปส่งย่าทวด ไปส่งย่าทวดขึ้นสวรรค์มา
ำเอาเพชรที่อะไรอะไรอ่ะ
พี่จะทำที่นั่ง
อืม
เก็บทำไปที่นะโดน
ไม่ใช่ด้านนั้นพี่จะทำด้านนี้
ที่เราทำบ้านนี้
พี่จะทำ ไม่ใช่ด้านนั้นค่ะ ด้านนี้นะคะ
ค่ำไหมแถวมือนี่ห้าโมงเหรอ
พี่ยังไม่เสร็จพี่ยังไม่เสร็จ
หนู จะได้นอนอีกแล้วหนูค่ำอีกแล้ว
อีกแล้ว
ยังพี่ยังไม่เสร็จ
น้องเพชรน้องพลอย
ทำอีกแล้ว
ค่ำอีกแล้วอ่ะ น้องน้องพลอยบอกว่าค่ำอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
ค่ำอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่นะ
ค่ำอีกแล้ว สวัสดีค่ะ
แล้วนั้นเพื่อน
ยังค่ะยังไม่เสร็จ
น้องเพชรหายยังนี่
แล้วน่าจะนั้นเพื่อน
ไหนเปื้อนยังไงลูก
อิ๋วมันจะปก
โอ้โห ใช่ใช่ใช่หนูต้องไปล้างมือ ไปล้างมือเร็ว ไป ให้ใครล้างให้อ่ะลูก
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยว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 ค่อย
จะให้ใครนะ
เดี๋ยวค่อย
พออยู่ด้าน
ให้ยายล้างให้
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวยายล้างให้นะคะ
ค่อย โอ้ยอิ๋วมันเหม็นมาก
โอ้ยเหม็นมากมือไหนดูดิ หัว ไอ้ คึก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 ไป ไปให้ยายล้างให้นะ
เสร็จแล้ว
โอเคนะคะ
นี่ขวดขา
เออทวด <laughs> ทวดค่ะ โอเค อยู่นี่ก่อน
เดี๋ยวไปไปล้างมือแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวยายตั้งโทรศัพท์ไว้นี่นะ
บัว ไปล้างมือให้หนูหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวยายจะไปตั้งไปทำให้น้องเพชรและอยู่ตรงนี้นะ
พี่ไปล้างมือให้หนูหน่อย
มามามายายล้างให้พี่ลินไม่ถึงพี่ลินตัวเล็ก ต้องยายล้างให้ จะได้ค่ะ
มาม่า พ่อ คนที่ทำหมู
พี่จะใส่ตุ๊กตา ให้นะ พลอย พลอย ไปที่นะ นะ พี่ทำให้ดู พี่ทำให้ดู พี่ทำให้ดูนะ เดี๋ยวพี่ทำอันนั้นให้ดู ว่ามันต้องทำยังไง นะ
เดี๋ยวสั่งให้ นี่ไง อย่าจ้ะ
จะเอาเป็นที่นอนไหม
ที่ไหนก็สวยมาก
พี่จะทำเป็นที่นอนได้นะ
ทำให้เธอหน่อย
จะทำเป็นที่นอนเหรอ
ง่าย
ทำเป็นที่นอนเหรอแป๊บนึง ทำเป็นที่นอนนะ
ลาลาลา
เสร็จแล้วนอนเลย